เคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นร้านสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมครับ แบบว่าใครอยากได้อะไรก็เดินเข้ามาหยิบได้เลย หรือบางทีก็เอาขยะทางอารมณ์มาทิ้งไว้ที่เรา แล้วเราก็เอ่อทำได้แค่ยิ้มแล้วก็ตอบว่าได้ครับตลอด นึกภาพตามนะครับ เพื่อนโทรมายืมเงินอีกแล้ว ทั้งที่ครั้งก่อนก็ยังไม่คืนเลย หรือเจ้านายส่งไลน์มาตอนห้าโมงเย็นวันศุกร์บอกมีงานด่วนมากที่ไม่ใช่หน้าที่เราเลย แต่เราก็พิมพ์กลับไปว่าได้ค่ะไม่มีปัญหา ทั้งๆที่ในใจนี่คือ พังไปแล้ว วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับคำถามสำคัญก็คือ การทำให้คนอื่นมีความสุขบนความรู้สึกแย่ๆของเราเองเนี่ย มันเรียกว่าความดีได้จริงเหรอ เราจะมาเจาะลึกศิลปะแห่งการปฏิเสธกัน ซึ่งมันไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัวนะ แต่มันมาจากการเคารพตัวเอง โดยจะอ้างอิงจากแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ คือผสมผสานจิตวิทยากับหลักธรรมะเลย เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมคำว่าไม่คำเดียวเนี่ยมันถึงหนักอึ้งขนาดนี้ แล้วเราจะพูดมันออกมายังไงให้ดูดี
ใช่เลยค่ะ ประเด็นวันนี้คือ เราไม่ได้จะชวนให้ทุกคนกลายเป็นคนใจดำแบบเย็นชาไร้น้ำใจนะคะ แต่เราจะมาชวนตีความคำว่าใจดำในมุมใหม่ ที่เขาให้นิยามไว้ได้แบบทรงพลังมากเลย คือใจที่ดำรงอยู่อย่างมั่นคงดุจหินผา มันคือการเปลี่ยนบทบาทตัวเองเลยนะ จากพรมเช็ดเท้ามาเป็นคนที่กำหนดขอบเขตชีวิตของตัวเองได้
โห เป็นการเปิดประเด็นที่คมมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า คำว่าไม่เนี่ยมันแค่พยางค์เดียวเอง ทำไมมันพูดออกมาได้ยากเย็นขนาดนี้ครับ ในทางจิตวิทยาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในใจเรากันแน่
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วกลไกเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย แนวคิดหลัก ๆ ที่เขาหยิบมาอธิบายเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า fawning response ค่ะ
Fawning response
ใช่ค่ะ ปกติเราจะคุ้นเคยกับสัญชาตญาณการตอบสนองต่อภัยคุกคามอยู่ สาม อย่าง
อ๋อ สู้ fight หนี flight หรือนิ่งไปเลย freeze ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่การ fawn เนี่ยเป็นแบบที่ สี่ คือการพยายามเอาอกเอาใจทำตัวให้น่ารัก เพื่อลดความตึงเครียดของสถานการณ์นั้น
เพื่อให้ตัวเองรอด
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากสิ่งที่สมองของเราตีความว่าเป็นภัยคุกคาม
ที่น่ากลัวคือมันเป็นกลไกอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำ แต่สมองมันสั่งไปแล้วเพื่อลดความขัดแย้งตรงหน้าให้เร็วที่สุด
ใช่เลยค่ะ มันเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังรากลึกมาเลย ซึ่งรากของมันมักจะมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ที่เราอาจจะเคยเรียนรู้ว่าการทำตัวดี การยอม การไม่สร้างปัญหา คือวิธีที่จะทำให้เราเป็นที่รักปลอดภัย พอโตขึ้น สมองเราก็ยังใช้โปรแกรมเดิมนี่แหละ กับสถานการณ์ที่กดดัน ไม่ว่าจะกลัวถูกทิ้ง กลัวถูกเกลียด หรือแค่ไม่อยากมีเรื่อง การตอบว่าได้มันเลยกลายเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติไปเลย
พอฟังแบบนี้แล้ว มีประโยคนึงที่อ่านเจอแล้วสะดุดเลยครับ ที่เขาบอกว่า ยิ่งยอม เขายิ่งรุก มันเหมือนความตั้งใจดีของเราที่จะรักษาสัมพันธ์เนี่ยอาจจะถูกอีกฝ่ายมองเป็นความอ่อนแอไปเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงวงจรที่อันตรายของการยอม คือคนขี้เกรงใจมักจะเชื่อลึกๆว่า ถ้าเราทำดีกับเขา เขาจะรักและเกรงใจเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสำหรับคนบางประเภท การยอมของเรามันเหมือนการเปิดประตูให้เขาเข้ามารุกล้ำพื้นที่ของเราได้เรื่อยๆ
กลายเป็นว่าเราเปิดช่องให้เขาเอง
ใช่ค่ะ พฤติกรรมนี้เลยถูกวิเคราะห์ว่ามันไม่ใช่ความเมตตาที่แท้จริง แต่เป็นเหมือนข้อตกลงทางใจที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการการยอมรับจากคนอื่น ซึ่งถ้ามองในทางธรรมะ ก็คือมันเจือปนไปด้วยโลภะหรือความอยากได้ความรักความชื่นชมจากคนอื่นนั่นเองค่ะ
การเชื่อมโยงเรื่องจิตวิทยากับธรรมะนี่แหละครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะถ้าฟังเผินๆมันอาจจะดูขัดกัน คือคนส่วนใหญ่จะมองว่าศาสนาพุทธเน้นเรื่องการเสียสละ การให้ การมีเมตตา แต่แนวทางนี้เหมือนจะบอกว่า การยอมทุกอย่างอาจจะไม่ใช่บุญเสมอไป
ถูกต้องค่ะ มุมมองตรงนี้ลึกซึ้งมาก มีการชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า การเบียดเบียนตนเองก็เป็นบาปไม่ต่างจากการเบียดเบียนผู้อื่น เพราะตัวเราเองก็เป็นหนึ่งชีวิตที่ควรค่าแก่การดูแลเหมือนกัน แล้วเขาก็ตีความเรื่องการให้ทานใหม่ได้น่าสนใจมากว่า ทานที่จะได้บุญแบบสมบูรณ์จริงๆเนี่ยต้องประกอบด้วยเจตนาที่ดี คือต้องมีความสุขทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้
โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เหมือนโดนตบหน้าเบาๆเลยครับ เพราะมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของคนปฏิเสธไม่เป็นเลย คือก่อนให้ก็อึดอัด กดดัน ขณะให้ก็อาจจะด่าตัวเองในใจ แล้วพอหลังให้ก็มานั่งเจ็บใจตัวเองทีหลัง นี่แหละที่เขาเรียกว่าทำบุญได้บาปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือภาวะที่การกระทำภายนอกดูเหมือนจะดีงามนะ แต่ข้างในใจกลับเป็นการสะสมพลังงานลบ ความขุ่นเคือง หรือที่เรียกว่าโทสะ เหมือนเราสร้างหนี้ทางอารมณ์กับตัวเองไปเรื่อย
แล้วมันก็จะกัดกินเราจากข้างใน
ๆ ถูกต้องค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ การที่เรายอมให้คนอื่นทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเราซ้ำๆ เช่น ยืมเงินไม่คืน หรือโยนงานมาให้ตลอด มันเท่ากับเรากำลังส่งเสริมให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยไม่รู้ตัว เรากำลังสปอยเขาอยู่นั่นเอง
กลายเป็นทำร้ายกันทางอ้อมไปซะอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ดังนั้นความเมตตาที่แท้จริงตามหลักธรรมะจึงต้องมาพร้อมกับปัญญาเสมอ ปัญญาในที่นี้ก็คือการรู้จักประมาณตน รู้จักสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือรู้จักรักษาตน คือปกป้องขอบเขตของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อความเห็นแก่ตัวนะ แต่เพื่อรักษาสมดุลที่ดี ไม่ให้เกิดวงจรที่เป็นพิษต่อทั้งเราและเขาระยะยาว
พอเข้าใจที่มาที่ไปทั้งในเชิงจิตวิทยาและปรัชญาแล้วมันช่วยปลดล็อกได้เยอะเลยนะครับ แต่ มันก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่า แล้วจะเริ่มเปลี่ยนยังไงดี มันเหมือนพยายามจะหยุดรถไฟที่วิ่งมาทั้งชีวิต โชคดีที่เขามีเครื่องมือภาคปฏิบัติให้ด้วยใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากด้วย เทคนิคแรกเรียกว่าการหยุดเพื่อตรวจสอบ หรือ the let me check pause แนวคิดหลักของมันก็คือการทำลายวงจรอัตโนมัติของการตอบตกลงทันทีของเรา ให้เรามีเหมือนคาถาศักดิ์สิทธิ์ติดปากไว้เลยค่ะ เมื่อไหร่มีคนมาขออะไรที่เราไม่แน่ใจ ให้ตอบกลับไปว่า ขอเช็คตารางก่อนนะคะ แล้วจะรีบแจ้งกลับไป
อ๋อ เหมือนสร้างกันชนขึ้นมาชั่วคราวเพื่อให้ตัวเองได้มีเวลาคิดจริง
ใช่ค่ะ ประโยคนี้มีพลังมาก เพราะมันเป็นตัวตัดวงจร มันช่วยซื้อเวลาให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ถามใจตัวเองจริง ๆ ว่าเราอยากทำสิ่งนี้ไหม เรามีแรงพอหรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ มันทำให้การปฏิเสธในภายหลัง ซึ่งอาจจะผ่านการส่งข้อความทำได้ง่ายกว่าการปฏิเสธซึ่งซึ่งหน้าเยอะเลย ลดความอึดอัดไปได้มาก
เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากครับ ส่วนเทคนิคที่ สอง ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เรียกว่าวิธีแซนด์วิช ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน แต่เรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีไหมครับว่ามันทำงานยังไง
ได้เลยค่ะ วิธีนี้มี สาม ขั้นตอนง่ายๆ เหมือนทำแซนด์วิชเลย หนึ่ง. คือขนมปังแผ่นบน คือการแสดงความเห็นใจ เริ่มด้วยการแสดงความเข้าใจสถานการณ์ของอีกฝ่ายก่อน
ครับ
เช่น เข้าใจเลยว่าเรื่องนี้ด่วนและสำคัญมากจริง ๆ สอง. คือไส้ตรงกลาง อันนี้คือหัวใจสำคัญ คือการปฏิเสธอย่างชัดเจนและกระชับไม่ต้องอธิบายยืดยาว
ไม่ต้องหาข้ออ้างเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะยิ่งอธิบายเยอะยิ่งเปิดช่องให้เขาต่อรอง อาจจะพูดแค่ว่า แต่ช่วงนี้ไม่สะดวกจะรับงานเพิ่มจริง ๆ ค่ะ และสุดท้ายขนมปังแผ่นล่าง คือการเสนอทางออกอื่นถ้าเป็นไปได้ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เช่น แต่ลองถามคุณ A ดูไหมคะ เหมือนเขาจะถนัดเรื่องนี้มาก
เรามาลองยกตัวอย่างกันหน่อยดีไหมครับ สมมุติสถานการณ์คลาสสิกเลย เจ้านายทักมาเย็นวันศุกร์บอกมี present ด่วนให้ลูกค้าวันจันทร์ ช่วยทำสไลด์ให้หน่อยได้ไหม ถ้าใช้เทคนิคแซนด์วิชเราจะตอบยังไงดีครับ
โอเคค่ะ เราอาจจะตอบกลับไปว่า ขนมปังแผ่นบน เข้าใจเลยค่ะว่างานนี้สำคัญและด่วนมากสำหรับลูกค้า ไส้ตรงกลาง แต่สุดสัปดาห์นี้มีธุระสำคัญที่เลื่อนไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เลยไม่สามารถทำสไลด์ให้ทันวันจันทร์ได้ ขนมปังแผ่นล่าง แต่ถ้าไม่ทันจริง ๆ พอจะช่วยสรุปประเด็นสำคัญสำคัญเป็น bullet point ส่งให้ก่อนเก้าโมงเช้าวันจันทร์ได้ หรือถ้าจะให้ทำสไลด์ทั้งชุด คงต้องขอเลื่อน deadline ไปเป็นวันอังคารค่ะ อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ
เห็นภาพชัดเจนมากครับ แต่ผมมีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าเอ่อหลายคนก็คงสงสัย วิธีนี้มันมีโอกาสที่จะฟังดูไม่จริงใจไหมครับ ถ้าเราใช้บ่อยๆ คนจะจับทางได้หรือเปล่าว่านี่คือสูตรของเรา
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ หัวใจสำคัญคือความจริงใจในการสื่อสาร Sandwich Method เป็นแค่โครงสร้างค่ะ แต่เนื้อหาข้างในต้องมาจากความรู้สึกของเราจริง ๆ ขนมปังแผ่นบนต้องมาจากความเข้าใจที่เรามีต่อเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดตามสคริปต์ และขนมปังแผ่นล่างก็ควรเป็นทางออกที่เราเต็มใจจะเสนอให้จริง ๆ ถ้าเราใช้มันอย่างจริงใจ มันจะเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าเราใช้เป็นแค่สูตรสำเร็จเพื่อเอาตัวรอด คนอื่นก็จะสัมผัสได้ในที่สุดค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือมันเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เวทมนต์ และมาถึงเทคนิคสุดท้าย ซึ่งผมว่าอาจจะเป็นด่านที่ยากที่สุดสำหรับหลาย ๆ คนเลยก็ได้ นั่นคือการรับมือกับความรู้สึกของตัวเอง ที่เรียกว่าอดทนต่อความรู้สึกผิด
เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดและเจ็บปวดที่สุดในช่วงแรกค่ะ มีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากว่า ความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามาหลังจากที่เราปฏิเสธใครเป็นครั้งแรกๆเนี่ย มันเหมือนอาการลงแดง
อาการลงแดงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ของคนที่เสพติดการทำให้คนอื่นพอใจมาตลอดชีวิต ร่างกายและจิตใจมันจะโหยหาการยอมรับ มันจะรู้สึกร้อนรนกระสับกระส่าย ในหัวจะมีเสียงดังขึ้นมาว่า เธอเป็นคนใจดำ เขาต้องเกลียดเราแน่ ๆ เลย
มันเหมือนสมองกำลังกรีดร้องใส่เราว่าเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ทั้งๆที่ในทางเหตุผลเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวเอง
ใช่เลยค่ะ หน้าที่ของเราในช่วงเวลานั้นก็คือ รับรู้ความรู้สึกนั้น แต่อย่าทำตามมัน แค่สังเกตมันเหมือนเรากำลังดูเมฆก้อนหนึ่งลอยผ่านไป เข้าใจว่ามันเป็นของปลอม เป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดของสมอง สิ่งสำคัญคือต้องบอกตัวเองว่า นี่คือความรู้สึกไม่สบายตัวของการเติบโต เหมือนปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายวันแรก พอเราทนและผ่านมันไปได้สักสองสามครั้งนะคะ เราจะค้นพบความจริงที่น่าประหลาดใจว่า โลกไม่ได้แตก เพื่อนไม่ได้เลิกคบ และในหลาย ๆ กรณีคนรอบข้างกลับเริ่มเคารพในเวลาของเรามากขึ้นด้วยซ้ำ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแห่งการเคารพตัวเองขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ถ้าจะสรุปให้เหลือแก่นสำคัญที่สุดมันคืออะไร
ถ้าจะสรุปทั้งหมดนะคะ อาจจะพูดได้ว่า การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่การผลักไสผู้คนออกไป แต่คือการดึงตัวเองกลับมาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของตัวเองอีกครั้ง มันคือการเปลี่ยนสถานะจากตัวประกอบในเรื่องราวของคนอื่น มาเป็นนักแสดงนำในเรื่องราวของเราเอง พอเราเริ่มสร้างขอบเขตที่ชัดเจน คนที่คบเราเพื่อผลประโยชน์ก็จะค่อยๆ หายไปเอง
ซึ่งก็เป็นเรื่องดี เหมือนเป็นการคัดกรองคนในชีวิตไปในตัวเลย
ถูกต้องค่ะ ส่วนคนที่รักและเคารพเราจริง ๆ จะยังคงอยู่ และอาจจะยินดีด้วยซ้ำที่เรากล้าหาญพอที่จะปกป้องตัวเอง และข้อความสุดท้ายที่อยากฝากไว้เป็นพลังใจก็คือ การถูกมองว่าใจดำในสายตาของคนที่ชอบเอาเปรียบเนี่ย คือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยค่ะ ว่าเรากำลังใจดีกับตัวเองได้อย่างถูกต้องและแท้จริง การที่เราพูดคำว่าไม่ได้อย่างสง่างาม คือประตูที่เปิดไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงในการใช้ชีวิตของเราเอง
สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามเพื่อชวนให้ไปคิดกันต่อนะครับ เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ เน้นเรื่องอิสรภาพในระดับบุคคลเป็นหลัก แต่ถ้าเราลองมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นล่ะครับ หากคนในสังคมที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความเกรงใจ จนบางครั้งกลายเป็นวัฒนธรรมของการไม่กล้าปฏิเสธ เริ่มหันมาสร้างขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพกันมากขึ้นในวงกว้าง มันจะส่งผลกระทบ และเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของความสัมพันธ์ ทั้งในที่ทำงาน ในครอบครัว และในชุมชนของเราได้อย่างไรบ้าง